ไขปริศนาไส้เลื่อน สวัสดีครับศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะกับหมอโอ๊ดครับ สัปดาห์นี้ไม่มีคำถามเข้ามาครับแต่มีเรื่องอยากจะเล่า เรื่องที่ว่าก็คือเรื่องของไส้เลื่อนครับ ไส้เลื่อนเนี่ยจริงๆแล้วคนไข้ส่วนใหญ่จะไปปรึกษากับศัลยกรรมทั่วไปมากกว่านะครับก็จะมีบางกลุ่มที่ต้องมาปรึกษากับศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะเพราะว่ามีโรคร่วมกันบางอย่างที่เป็นสาเหตุซึ่งกันและกันจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีนะครับการรักษาเรื่องของไส้เลื่อนโดยเฉพาะในผู้ชายเนี่ยควรจะรักษาควบคู่กันไประหว่างศัลยกรรมทั่วไปและศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะครับ ทำไมเดี๋ยวลองฟังต่อนะครับ ไส้เลื่อนคืออะไร ไส้เลื่อนคือโรคที่ อวัยวะภายในนะครับเป็นระบบทางเดินอาหารเนี่ย ไหลออกมานอกช่องท้องในตำแหน่งที่ ผนังช่องท้องนั้นอาจจะอ่อนแรงหรือว่ามีรูมีดีเฟกต์อยู่ ตำแหน่งไหนบ้างที่พบได้บ่อยๆก็ขาหนีบครับไส้เลื่อนลงถุงอัณฑะ สะดือแล้วก็แผลผ่าตัด อันนี้เป็นตำแหน่งที่พบได้บ่อยๆ คือเมื่อมีความดันในช่องท้องที่สูงขึ้นเนี่ยอวัยวะภายในก็จะถูกดันมาตามช่องหรือรูต่างๆในตำแหน่งที่กล่าวไปแล้วนะครับอาการอะไรบ้างที่เป็น อาการที่เราควรจะต้องสงสัยหรือว่าไปปรึกษาแพทย์ได้แล้วว่าเอ๊ะนี่ใช่หรือไม่ใช่ไส้เลื่อน สังเกตง่ายๆนะครับอย่างที่บริเวณขาหนีบกับที่ลูกอัณฑะถ้าเกิดว่ามีก้อน ผุบๆโผล่ๆเวลาเรายืนเวลาเราวิ่งหรือมีกิจกรรมมีก้อนไหลลงมาแล้วเวลาเรานอนราบลงไปปรากฏว่าสามารถดันก้อนเข้าไปได้ อันนี้น่าสงสัยแล้วครับว่าจะเป็นไส้เลื่อนหรือเปล่า อันนั้นเป็นอาการที่ยังไม่รุนแรงมากแต่ต้องรีบรักษาเพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็จะเทินเข้าสู่อาการรุนแรงได้ อาการรุนแรงคืออะไรก้อนมันไม่ผลุบเข้าไปนั่นเองนะครับเกิดปวดบริเวณที่ก้อนโผล่ออกมามีไข้ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนครับมีบวมแดงร้อนในบริเวณที่ก้อนโผล่ออกมา แปลว่าอวัยวะเริ่มขาดเลือดครับจากที่เป็นภาวะไม่ฉุกเฉินเนี่ยจะกลายเป็นภาวะฉุกเฉิน แผลเล็กๆจะกลายเป็นการผ่าตัดแผลใหญ่แล้วก็ซับซ้อนเพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มสงสัยว่าเป็นไส้เลื่อนแล้วควรจะรีบปรึกษาแพทย์ครับ สาเหตุของไส้เลื่อนที่สำคัญมีอะไรบ้างโอเคอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับพฤติกรรมต่างๆที่ทำให้เราเกิดแรงดันในช่องท้องที่มากขึ้นก็จะเป็นสาเหตุของไส้เลื่อนเช่น ท้องผูกเบ่งถ่ายเป็นเวลานาน ไอเรื้อรังจากบางโรคนะครับทำให้มีความดันในช่องท้องมากขึ้น หรือว่าผนังช่องท้องอ่อนแอจากการเคยถูกผ่าตัดอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ จะต้องรักษาร่วมด้วยเมื่อทำการรักษาเรื่องของไส้เลื่อน แต่ที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินปัสสาวะนะครับก็คือเรื่องของต่อมลูกหมากโต คนไข้ผู้ชายสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของไส้เลื่อนเนี่ย ต้อง มองหาเรื่องของต่อมลูกหมากโตด้วยเสมอนะครับเพราะว่าการที่มีต่อมลูกหมากโตเนี่ยทำให้เกิดการเบ่งปัสสาวะทำให้เกิดความดันในช่องท้องสูงขึ้นถ้าเรารักษาเพียงแต่เรื่องของไส้เลื่อนเนี่ยไม่รักษาต่อมลูกหมากโตเดี๋ยวก็จะเป็นซ้ำอีก เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดร่วมระหว่างผ่าตัดไส้เลื่อนและผ่าตัดต่อมลูกหมากไปด้วยครับ การป้องกันไส้เลื่อนครับง่ายนิดเดียวก็คือกำจัดสาเหตุของ โรคออกไปอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุให้เรามีความดันในช่องท้องสูงขึ้นในผู้ชายก็ต่อมลูกหมากโต ท้องผูกครับไอเรื้อรัง ในผู้หญิงก็คล้ายๆกันเพียงแต่จะมีภาวะเสริมขึ้นมาอื่นๆที่ทำให้ผนังช่องท้องนั้นอ่อนแอลงเช่น น้ำหนักตัวที่มากขึ้นหรือว่ามีโรคอ้วนนั่นเองนะครับ คำถามยอดฮิตครับไม่ใส่กางเกงในจะเป็นสาเหตุของไส้เลื่อนหรือไม่ ถ้าฟังมาตั้งแต่ต้นจะทราบว่าสาเหตุที่สำคัญก็คือความดันช่องท้องที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใส่หรือไม่ใส่กางเกงในไม่มีผลกับความดันในช่องท้องเพียงแต่ว่ากางเกงในอาจจะประคับประคองไม่ให้อวัยวะภายในนั้นไหลออกมาสู่ภายนอกได้เล็กน้อย สรุปว่าการไม่ใส่กางเกงในไม่ใช่ หรือไม่ได้เป็นสาเหตุของไส้เลื่อนครับ